สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนึงแล้วนะครับกับ EP ที่ 29 นะครับวันนี้จะมาพับเป็นลายง่ายๆกันนะครับผมขั้นแรกเราจะใช้ริบบิ้นความยาวอยู่ประมาณ 35 เซนติเมตรนะครับตัดด้านหัวและด้านปลายให้มีความแหลมแบบนี้นะครับผม ขั้นต่อไปให้นำริบบิ้นนะครับมารวบปลายทั้ง 4 เส้นนะครับให้เท่ากันแบบนี้นะครับผม หลังจากที่เรารวบริบบิ้นได้เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราพับความยาวของริบบิ้นนะครับลงมาประมาณ 10 เซนติเมตรครับผม หลังจากนั้นก็บีบให้เป็นรอยนะครับ นำริบบิ้นเส้นแรกขึ้นมาหงายด้านสั้นขึ้นและนำเส้นที่ 2 มาคล้องกับเส้นที่ 1 แบบนี้เลยครับ จากนั้นเรานำริบบิ้นเส้นที่ 3 มาคล้องกับริบบิ้นเส้นที่ 2 นะครับผมหงายด้านสั้นขึ้นด้วยนะครับผม เมื่อได้แล้วต่อไปใช้ริบบิ้นเส้นที่ 4 นะครับสอดเข้าไปในรูของริบบิ้นเส้นที่ 1 จากนั้นให้ใช้นิ้วมือนะครับดึงริบบิ้นเส้นที่ 3 ลอดผ่านรูของริบบิ้นเส้นที่ 4 แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราดึงริบบิ้นให้กระชับทั้ง 4 เส้นนะครับผม ดึงให้กระชับได้เลยครับ หลังจากดึงริบบิ้นได้กระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็จะนำเหรียญนะครับมาวางไว้ด้านบนริบบิ้นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะพับเก็บเหรียญนะครับโดยนำริบบิ้นเส้นสั้นเส้นด้านบนนะครับพับลงมาปิดเหรียญไว้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็หมุนเหรียญ1ด้านแล้วก็นำริบบิ้นเส้นบนพับลงมาปิดเหรียญไว้ หมุนอีก1ด้านนะครับนำริบบิ้นเส้นด้านบนพับลงมาปิดเหรียญไว้แบบนี้นะครับ เส้นสุดท้ายเส้นที่ 4 เราจะพับริบบิ้นลงมาด้านล่างแล้วก็สอดเก็บปลายริบบิ้นด้วยครับผม ก็จะได้ในลักษณะประมาณนี้นะครับจากนั้นให้เราทำการพลิกริบบิ้นกลับขึ้นมา แล้วนำปลายริบบิ้นเส้นด้านบนนะครับพับล็อกเหรียญอีก1ที พับลงมาแล้วก็สอดเก็บปลายแบบนี้นะครับ ทำให้ครบทั้ง4เส้นนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทั้ง4เส้น ค่อยๆสอดแล้วก็ดึงให้ตึงนะครับผม เส้นสุดท้ายนะครับพับริบบิ้นลงมาแล้วก็สอดเก็บปลายริบบิ้นครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับหลังจากนี้เราจะมาพับลายด้านบนกันนะครับผมพลิกริบบิ้นกลับด้านขึ้นมานะครับ เราจะใช้เส้นทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับผมเส้นทางด้านซ้ายมือเส้นนี้นะครับ พับริบบิ้นมาทางด้านขวาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็พับริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็บีบริบบิ้นนิดนึงนะครับประมาณนี้ จากนั้นพับริบบิ้นกลับขึ้นไปด้านบนแล้วก็นำปลายริบบิ้นสอดขึ้นไปด้านบนเลยครับ เราก็ดึงให้ตึงนะครับจะได้เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับผม ต่อไปก็หมุนเหรียญหนึ่งด้านครับ ใช้ริบบิ้นเส้นทางซ้ายด้านบนนะครับทำเหมือนเดิมพับริบบิ้นไปทางด้านขวา จากนั้นพับริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำปลายริบบิ้นนะครับ สอดกลับขึ้นไปด้านบนนะครับพับขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็สอดเก็บปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนครับผม แล้วเราก็ทำการดึงนะครับ จะได้เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆมานะครับ ด้านต่อไปนะครับหมุนริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งด้านนะครับผม เราจะใช้เส้นด้านซ้ายด้านบนเหมือนเดิมนะครับพับมาทางด้านขวา จากนั้นพับริบบิ้นกลับมาทางด้านล่างแบบนี้นะครับ ตัวปลายริบบิ้นเราก็จะพับกลับขึ้นมาด้านบน แบบนี้ครับผมแล้วก็สอดเก็บปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนเลยครับ นี่นะครับแล้วเราก็ทำการดึงนะครับ ดึงให้ตึงเลยก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆมา3ด้านแล้วต่อไปด้านสุดท้ายนะครับผม หมุนริบบิ้นมา1ด้านนะครับ ใช้เส้นด้านซ้ายด้านบนพับมาทางด้านขวาแบบนี้นะครับ จากนั้นพับริบบิ้นกลับลงมาทางด้านล่าง ส่วนปลายริบบิ้นนะครับเราจะพับกลับขึ้นมาด้านบนแบบนี้แล้วก็สอดเก็บปลายขึ้นไปแบบนี้นะครับ ดึงให้ตึงก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆอีกหนึ่งด้านนะครับ หลังจากเราได้ครบทั้ง4ด้านแล้วนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาทำอีก4ช่องที่ว่างๆนะครับ เราจะใช้ริบบิ้นเส้นทางด้านบนนะครับ พับลงมาด้านล่างจากนั้นก็จะพลิกริบบิ้นกลับไปทางด้านขวาแบบนี้นะครับ แล้วนำปลายริบบิ้นสอดไปทางด้านขวาตรงนี้นะครับผม สอดเข้าไปแล้วก็ทำการดึงได้เลยครับริบบิ้นจะมาออกทางด้านล่างนะครับ เราก็ดึงให้ตึงก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆประกบกับสามเหลี่ยมเดิมที่เราทำนะครับผม แล้วก็หมุนเหรียญหนึ่งด้านนะครับใช้ริบบิ้นเส้นทางด้านบน พับลงมาด้านล่างและบิดริบบิ้นไปทางด้านขวาแบบนี้นะครับแล้วก็นำปลายริบบิ้นสอดไปทางด้านขวาครับผม ให้ปลายริบบิ้นออกมาทางด้านล่างแล้วเราก็ทำการดึงได้เลยครับ ต่อไปทำอีกหนึ่งด้านนะครับผมใช้ริบบิ้นเส้นทางด้านบนพับลงมาด้านล่างแล้วบิดริบบิ้นกลับไปทางด้านขวา และสอดเก็บปลายริบบิ้นไปทางด้านขวาครับผม จากนั้นดึงริบบิ้นให้ตึงนะครับให้ได้เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆประกบกันนะครับ ต่อไปด้านสุดท้ายครับพับริบบิ้นลงมาด้านล่างแล้วก็บิดริบบิ้นไปทางด้านขวาแบบนี้นะครับสอดเก็บปลายริบบิ้นไปทางด้านขวา และทำการดึงให้ตึงครับผม เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้สามเหลี่ยมครบทั้ง8ด้านแล้วนะครับ ก็จะได้ในลักษณะประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาพับเก็บริบบิ้นอีกหนึ่งทีนะครับพลิกขึ้นมาแล้วก็สอดเก็บปลายริบบิ้นตามความยาวของริบบิ้นเลยครับ นี่ครับค่อยๆสอดไปทีละด้านนะครับ จนครบทั้ง4ด้านนะครับผม เมื่อเราสอดปลายครบทั้ง4ด้านแล้วนะครับ ก็จะได้รูปทรงในลักษณะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับดึงให้ตึง มันก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะครับ ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาตัดริบบิ้นส่วนเกินออกนะครับผม ตัดออกได้เลยครับตัดออกทั้ง4ด้านเลยนะครับผมตัดให้ชิดเลย เมื่อตัดแล้วจะได้ทรงประมาณนี้นะครับลักษณะประมาณนี้เป็นลายง่ายๆอีกหนึ่งลายนะครับเพื่อนๆสามารถทำได้เลยนะครับไม่ยากนะครับผม ยังไงถ้าชอบฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ